สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ ลงมาเนาะ จากโฮงแฮมนี่แหละ ตอนเช้า เวลาเช้าๆ หั้นแหละ เพื่อว่ามาเดินตากอากาศเนาะ ยามมื้อเช้าแคมทะเลเนาะ นี่ว่าเพิ่น อันน่ะ ฮ้านต่างๆ อยู่ลุ่มเนาะ อยู่ลุ่มโฮงแฮมนี่ เพิ่นก็นี่เป็นฮ้านเด้อ บ่แม่นรีเซพชัน รีเซพชันโฮงแฮมอยู่ทางหลังพุ้นเนาะ อันนี้แม่นฮ้านเพิ่นกำลังเปิดเนาะ อันนี้แหละชื่อฮ้านนี่แหละ ชื่อโฮงแฮมเนาะ ชื่อโฮงแฮม ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาก็มาพักผ่อนอยู่นี่ ก็ถือว่าผู้ใดมักพักผ่อนแบบไปเงียบๆ เนาะ บ่มีเสียงดัง บ่มีอันการพดนั้นต่างๆ แล้วแม่นมาพักอยู่แถวนี้ก็พอใช้ได้กับผสมประสานกับอันที่ว่าอันมีตลาดเนาะ ตลาดอยู่นี่แม่นตลาดเพิ่นเอิ้นว่า อาจจะเอิ้นว่าแม่นตลาดยามเช้าหรือว่ายามแลงเนาะ อันนั้นแม่นสาวอันบ้าน สาวพื้นบ้านเนาะ สาวพื้นบ้านบางแสนนี่แหละ เพิ่นจะเอาอาหารสุก อาหารอันน่ะสดต่างๆ มาอันน่ะ มาขายเนาะ ส่วนหลายแม่นยามตอนบ่ายเด้อท่านผู้ชม ยามตอนบ่ายนี่จะมีอันอาหาร อันทะเล อาหารสดต่างๆ เพิ่นนำมาขายเนาะ คือฮ้านจั่งซี้ อันนี้แม่นเพิ่นก็อันขายปลีกขายส่งพร้อม คันเฮาซื้อแล้ว ซื้อโตสดเนาะ เฮาก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดให้เลย ปรุงให้เลยก็ได้เนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันการหารายได้อันหนึ่งของชาวบ้าน ก็คือชาวบ้านพื้นเมืองอยู่อันน่ะบางแสนนี้เนาะ หรือว่าเพิ่นก็ดำรงชีวิตอยู่แบบง่ายดาย บ่ได้อันน่ะ มันบ่ได้อันน่ะยากลำบาก ก็หาเช้ากินค่ำคือกับทุกๆ คนหั้นแหละเนาะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่วิถีชีวิตของไผของมันเนาะ เนาะ อันนี้จะแม่นเพิ่นเอิ้นว่าวังบูรพาเนาะ ก็เป็นฮ้านกาแฟเนาะ ฮ้านกาแฟ ฮ้านอาหารเนาะ ผู้ใดมักแบบอันนั้น แบบอันเก่าๆ แก่ๆ เนาะ เป็นคล้ายๆ กับวังหั้นแหละนี่นะ ก็มานั่งอันน่ะชิวๆ เนาะ มีต้นไม้ มีต้นเนาะ ก็มีต้นอันนั้นหูกวางเนาะ ฮ่มหูกวาง ฮ่มต้นปาล์มต่างๆ เนาะ หรือต้นอันสะโนดต่างๆ หั้นแหละ นี่เพิ่นเอิ้นว่าวัง นี่วังบูรพาเนาะ นี่ก็มานั่งชิวๆ เนาะ ดื่มน้ำกินข้าวได้ ทานอาหารได้เนาะ อันนี้แม่นถนนเนาะ ถนนที่ว่าแคมทะเลแท้ๆ หั้นแหละเนาะ ก็มี ตอนนี้บ่เงียบ บ่มีคน ว่า ยามเช้าเนาะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นปลาหมึกเนาะ ก็ยังบ่สดปานใดเพราะว่ามันอยู่น้ำก้อนแหละเนาะ เนาะ อันนี้นะ นี่เพิ่นก็กำลังขาย ก็มีอันนะ เนาะ ก็มี คนมา เลือกซื้อ เพิ่นยังบ่ทันเปิดขายหลายเจ้าเทื่อเพราะว่ามันเป็นเวลาเช้าโพด เนาะ แต่ว่าก็มีผู้มาซื้อเพื่อซื้อไปเฮ็ดกินยามมื้อสวยมื้อหยังหั่นล่ะท่านผู้ชม เนาะหั่นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอันหนึ่ง ถึงว่าเฮ็ดให้ อันน่ะชาวบ้านเนาะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา เนาะ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็คือ จากกรุงเทพมหานครอันนี้ป่าอย่างมันเอา80 บาทนี่นะ นี่ เนาะ อันนี้จะเป็นโรงแรมนานาชาติบางแสนเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นโรงแรมอันหนึงที่ว่า อันช่วงนี้ก็ราคาบ่แพงเนาะก็ พอเป็น ราคาอยู่เนาะบ่เกินพันนั่นน่ะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าพันปลายนิดๆอันนี้อาหารสดเนาะ อาหารสดจะเป็นปู ม้าปูหยังเนาะเพิ่นยัง เนาะที่ว่าเพิ่นยังนำ เพิ่นยังอันนั้นน่ะบ่ได้อันน่ะนำอันน่ะ อาหารทะเลสดมาเทื่อเนาะ อาจจะสวยๆแด่หั่นล่ะเนาะ เนี่ย ท่านผู้ชมถ้าว่าได้มาบางแสนอยากพักผ่อนบ่อนที่ว่ามันอ่าวไกลๆแด่หรือว่ามีความเงียบสงบแด่แล้วก็ ใกล้ๆบ่อนแหล่งชุมชนแด่แหล่งอันนั้นทำ เนาะเฮาก็มาพักอยู่นี่เนาะ ที่ว่ามันอยู่ใต้สุดเนาะของบางแสน มีโรงแรมนานาชาตินี่ เนาะแล้วก็โรงแรมอันนั้นข้าพเจ้าหั่นน่ะ ซีบีชหั่นล่ะเนาะพักหั่นล่ะ และราคาก็ให้ฮู้นำกันแล้วบ่แพงเด้อ อันนั้นน่ะ อันต่ำกว่า1,000 บาทเนาะต่ำกว่า1,000 บาท อันถ้าว่าห้องที่ว่า หรูๆแด่กับ เกิน1,000 บาทนิดๆเท่านั้นแหละเด้อท่านผู้ชม ไทเฮาเจ้าค่อยนี่ก็ สามารถ มาพักอาศัย เนาะ ได้เพราะว่าเฮาอยู่เฮาก็อยู่เพียงแต่มื้อเดียว เนาะ เฮาก็อยู่เพียงแต่มื้อเดียวสูงสุดก็2 มื้อเท่านั้นแหละวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือวันศุกร์วันเสาร์เนาะ เพราะนั้นแหละบ่มีผู้ใดดอกอยู่โรงแรมเป็นอาทิตย์เนาะ นี่อันนี้มันปลาแดดเดียวแดเป็นปูสดแดเนาะ นี่ เพิ่นกำลังลากเรือมา ตะฟังเพื่อมามีการปัวแปลง โอ้เพิ่นลากเรือที่ว่าหาปูหาปลามาเนาะ นี่เดินเรือหาปูหาปลา เราพาผู้ชมเดินไป ด้านหน้าอีกหั่นน่ะ เดินไปด้านหน้าอีกเนาะ นี่นะ อันนี้เบิ่งที่จริงข้าพเจ้าได้ลงคลิปตอนยามอันนั้น แลงๆให้เบิ่งเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าอันนี้ยามเช้าๆเด้อท่านผู้ชม ยามเช้าๆนี่นะ ตะเวนหาก็ขึ้น เพราะว่าตะเวนมันบ่ได้ขึ้นทาง อยู่บางแสนตะเวนบ่ได้ขึ้นทางอัน นั้นน่ะขอบฟ้าทะเลเนาะมันขึ้นทางหลัง ตรงกันข้ามกันบ่คืออยู่แถว หัวหิน อันสะอำเนาะอันนั้นมันตรงกันข้ามกัน มันจะขึ้นอยู่ ขอบฟ้าขอบทะเลเลยเนาะ นี่เห็นบ่เขาเจ้าเหลียวเห็นทางด้านหน้าพุ่น เนาะทางด้านหน้าพุ่นละแม่น อันนั้นนะหาที่ว่า ก็สีสังสีสังก็ว่าแม่นเนาะพุ่น แล้วก็เป็นท่าเรือ อัน ท่าเรือแหลมฉบังน้ำเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าหากเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อมันเทื่อมันก็ อัน เพราะว่าทะเลมันส่งมันกงมาเนาะ มันกงมาแล้วบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็น อันน่ะท่าเรือแหลมฉบังตัวใดเป็นเกาะ อัน ตัวใดเป็นเกาะ สีสังเนาะเพราะว่าอัน มันละเห็นเรือเห็นลำเรืออัน อยู่ทั่วทีปทั่วแดนว่าท่านเอาไปเนาะเห็นบ่เรือกำปั่นหั้นนะอันนั้นเอากำปั่นเด้อกำปั่นใหญ่เนาะเรือใหญ่ อัน นี้ เห็นบ่อันนี้แม่นป้องกันตะฝั่งเจือน เพิ่นได้นำเอาโขดหิน เนาะ เพิ่นได้นำเอาโขดหินเนาะมายองๆกันไว้เนาะ ยองกันไว้เห็นบ่หั่น ยองกันไว้แล้วเพิ่นก็เทเฮ็ดเป็นคานตัน เนาะ เฮ็ดเป็นคานสูงขึ้นเฮ็ดเป็นบ่อนนั่งให้แก่ เนาะบรรดาชาวบางแสนก็คือ เนาะชาว ไทยก็คือนักท่องเที่ยว เนาะ ไทยท่องเที่ยวทั่วโลกได้ที่ว่าเดินทางมาได้มานั่ง เนาะแบบฟรีสไตล์เนาะแบบฟรีสไตล์หมายถึงนั่งแบบสบายใจสบายใจบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียหยัง เนาะ นั่งกินข้าวกินน้ำนำซุมแซวกันได้เนาะตามอัธยาศัยเนาะอันนี้เป็นบรรดาโรงแรม เนาะ อันนี้เป็นบรรดาโรงแรมต่างๆ ที่ว่าอยู่ก็โซแคมทะเลเลยอยู่ติดถนน เนาะคล้ายๆกับอันนั้นสะอำหั่นล่ะท่านผู้ชมคล้ายๆกับสะอำโรงแรมจะอยู่ติดแคมทะเลเลย มันสะดวกสบายเวลาเราอยากลงไปอาบน้ำอาบท่าอยู่แคมทะเลเนาะ นี่ ถือว่าโรงแรมเพิ่นได้สร้างใหม่ๆใหม่ๆทั้งนั้นเพราะ มันหาก็เจริญเนาะตัวนี้นะ หากก็เจริญขึ้นมาส่วน อันนั้นลานอเนกประสงค์นี่หากก็แล้วสำเร็จ เนาะวังกลางปีกายนี่เนาะกลางปีกายนี่มันปี2022 2021เนาะ นี่เพิ่นใช้ชื่อว่าบางแสน อันนั้นน่ะลานบีช บางแสนลานบีชถือว่าเป็นลานอเนกประสงค์ต่างๆเนาะ เห็นบ่ นี่ บางแสนลานบีชเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นบ่ได้เขียนเป็นภาษาไทยเนาะ เพื่อว่าให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคน ทั่วโลกได้เข้าใจผู้ที่อ่านภาษาไทยบ่ได้ก็ได้ฮู้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวไปก็จะเห็นกำลังเริ่มแจ้งออกเริ่มแดดออกแล้วบัดนี้นะ เนาะ เริ่มแดดออกทางฟากคุณแหละเพราะว่าแดดมันขึ้นตรงกันข้ามมันคือเลยว่ามัน ไปมีแจ้งอยู่ทางฟากอันน่ะทะเลเบื้องทางหน้าเฮาพุ่นเนาะ อันนี้แม่นยามเช้าๆก็มีเด้ ก็มีสาวบางแสนเนาะก็คือสาวไทยที่มา เดินทางไปใต้มาเหนือไปตะเวนออกหาตะเวนตก เนาะตกหาตะเวนออกได้มานั่งพักผ่อนเพื่อ อันน่ะตากอากาศเนาะ ก็คือเนาะ ก็คือ ตากลมตากอากาศสดต่างๆเนาะของ กัน ต่างๆของ ทะเลแคมทะเล เนาะ เจ้าก็สิพาย่างไปตามหนทางเนาะ พาย่างตามหนทาง นี่ หนทางเนาะ ถือว่ายามมื้อเช้า ก็จะบ่มีคนเนาะ จะบ่มีคนถือว่าเป็นบรรยากาศอันหนึงที่ว่าเนาะ ก็ถือว่ามีอันน่ะสาวเนาะนักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็กำลังเตรียมไปโรงเรียนแล้วเนาะ เจ้าก็แม่นว่า อันนี้โรงแรมเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆใหม่ๆทั้งนั้นล่ะท่านผู้ชมนี่นะ เนาะ นี่ อันนี้แม่น ลานอเนกประสงค์ต่างๆ ที่ว่าเพื่อเฮ็ดไว้ให้แก่บรรดา เนาะเห็นบ่เพิ่นเอาหินเอาหยังมาวางมาหยอง ใส่ หยองหินก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆมาหยองใส่เพื่อป้องกันตะฝั่งเจือนเนาะ นี่ นี่เห็นบ่ ป้องกันตะฟังเจือนนี่ เห็นบ่มายองไว้ยองไว้ยองไว้หลายๆแล้วเพิ่นก็เอา อันคอนกรีตหั่นเฮ็ดเป็นคานเททับ เนาะเททับไว้เนาะ นี่ เททับเนาะเพื่อเฮ็ดเป็นลานเป็นบ่อนนั่งอันบ่อน นี้เด้อบ่อนนี้เป็นบ่อนนั่งล่ะท่านผู้ชม เป็นบ่อนนั่งบ่อนหยังเนาะนี่ อันทางพู้นน่ะเป็นหาดทรายบางแสนเนาะ นี่ นี่ บ่อนนั่งอันนี้เป็นเพิ่นปลูกต้นจำปาเนาะ ภาษาไทยเพิ่นต้นนั่นน่ะลีลาวดีบ่หรือว่าต้นลั่นทมก็แล้วแต่ภาษาลาวก็เป็นต้นจำปาเนาะ แล้วก็มีบ่อนนั่งเห็นบ่ ปลูกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้อเนกประสงค์หมายความว่าได้เป็นบ่อนนั่ง เนาะเลยเห็นดิ เป็นบ่อนนั่งบ่อนเซาได้นั่ง ลีนเนาะ นั่งลีนไปเนาะ นี่นะครับเจ้ามาฮอดนี่ก็ อาจจะยุติคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะโอกาสหน้าจึงค่อยสิได้ อันน่ะมา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ตื่มอีกเนาะโรงแรมก็มีหลายโรงแรมที่บางโรงแรมเป็นคอนโดสามารถมาซื้อมาหามาเช่าได้เนาะ เห็นบ่นี่แหละ อันนี้เป็นโรงแรม โรงแรม SEE ซีด โรงแรมซีดบูติก โฮเทลเนาะ อันนี้ก็ เป็นโรงแรมหนึ่งที่ว่าอยู่ทางหน้าเลยติดหนทางแคมทะเลเลยเนาะ สามารถมาพักมาเช่าได้เนาะตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ เนาะผู้ใด search มาก็มาพักมาเช่ามา อาจจะ อันนะ นี้ เราก็สิย่าง ไปเบิ่งเนาะเท่านั้นแหละ
เฮ้ยน้องๆพอมีอาจารย์กินข้าวอาจารย์มาอาจารย์เดิน
เห็นบ่เบิ่ง
โอเคครับ thank you ขอบคุณครับ
เอาเจ้าก็ สิได้ยุติไว้เพียงเท่านี้เนาะ ชม พางๆไปเนาะแดดก็เริ่มออกแล้วบัดนี้ให้เจ้าย่างไปมื้อเช้านี้สิเย็นๆบัดนี้เริ่มร้อนแล้วเนาะ เริ่มร้อนแล้วเนาะ นี่ เห็นบ่ ข้างหน้าเพิ่นชายหาด อันนี้เป็น อันป้องกันตะฟังเจือนที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เอา ค่อยว่า อันให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ แคมทะเล เห็นฟ้าใสๆ กำลังสะท้อนเนาะ แสงอันอาทิตย์ยามเช้าเนาะ เฮ็ดให้มีความสวยงามนี่เนาะ สว่างตา งามตาที่สุดเนาะ เหลียวไปจะเห็นอันน่ะ จะเห็นอันนี้แม่นเนาะ อันนี้จะแม่น อาจจะแม่นเกาะสีซังเด้อ เกาะสีซังเด้อ บางเทื่อก็คือคล้ายกับท่าเฮือแหลมฉบังหั้นนะเนาะ เขาเจ้าก็แม่นยังบ่ทันแจ้งเนาะ เอาท่าเฮือสีซัง ต่อมาจึงค่อยแม่น อัน ต่อมาจึงค่อยแม่นอันนั้น ศรีราชาเนาะ ต่อมาจึงค่อยแม่นศรีราชาเนาะ แล้วก็ต่อมาจึงค่อยแม่นอันนั้นบางแสนเนาะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปซั่นละ นี้ เอา ก็สิสุดเท่านี้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชม โชคดี โชคดีเมิดทุกคน สุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮงเนาะ